แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์นะคะ มาเปิดต้นคริสต์มาสแล้วก็ทุกคนก็จะได้เห็นเออเขาเรียกว่าเหมือนทะเลดาวเนาะกว่า
อ่า
หนึ่ง ล้านดวง แล้วก็บวกกับอีก ยี่สิบ ดวงบนตัวโบ
เออวันนี้เราก็เป็นต้น
ความ
ต้นคริสต์มาส
คริสต์มาสด้วย
เออ
เลย
ใช
สวยเล่ย
พี่ๆเขา create มาให้โบเป็นต้นคริสต์มาสกัน ครับ นี่ก็เป็นดาวบนต้นคริสต์มาสอีกหนึ่งดาว
ใช่ไหม เราชอบไหมเทศกาลคริสต์มาส
ชอบค่ะ
บรรยากาศอะไรแบบเนี้ย
happy ค่ะ เวลาได้ยินเสียง เออเขาเรียกว่าไง jingle bell หรออะไรเสียงระฆังอะไรเงี้ยก็แบบชื่นใจ
อ่ะแล้ววันนี้สิบเจ็ดเมตรใช่ไหมคะต้นคริสต์มาสเป็นยังไงบ้าง
พอแบบ
สิบเจ็ด เมตรยิ่งใหญ่มากเราก็มาร่วมเปิดไฟดาวใหญ่มาก
อืม
สว่างไสวสุดๆ คือไม่ต้องกลัวเหงาเลย
อืม
อยากให้ทุกคนได้มาที่นี่กันนะคะ วันเอ่อคริสต์มาสไม่รู้จะไปไหนก็มาที่นี่เลย เพราะว่าเขาครบครันมากๆ ของกินเพียบเอ่อสถานที่ให้แบบพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ก็มี แล้วก็ช้อปปิ้งเขาก็มีเป็นแบบเหมือนดีลพิเศษเต็มไปหมดเลยค่ะ โปรโมชั่นเยอะมาก
ไฟสวยมากเลย
ๆ จริง ไฟสวยมาก
ใครอยากมาเช็คอินมาถ่ายรูปมาอะไรได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มาเช็คอินเลยสำหรับใครที่ love content ตรงนี้คือคอนเทนต์ฉ่ำเพราะเมื่อกี้เราจะไปถ่ายรูป
อืม
อืม
เอ่อตรงดวงดาวข้างหลังก็เริ่มทำคอนเทนต์แล้ว แล้วก็แบบเอ่อติดเขาก็ไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบให้ร่วมมือกันนิดนึง
อืมอ่ะ
อ่าเชิญชวน
เชิญชวนจ้ะเชิญชวนมาเที่ยวมา
ได้ค่ะเชิญชวนอีกรอบนึงนะคะสำหรับงานนี้นะคะ ชื่องานว่า The Twinkle Starlight Celebration สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ มาที่จริงๆ ไปได้ทุกๆสาขาของโรบินสันไลฟ์สไตล์เลยค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด สาขานะคะ ทั่วประเทศไทย แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาที่นี่เพื่อมาดูทะเลดาวก็สามารถมาได้ค่ะ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะก็คือครบครันเรื่องกินช้อปปิ้งแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจมีที่นี่หมดเลยค่ะฝากด้วยนะคะ
งานงานแน่นเลยช่วงนี้โบอ่ะใช่ไหมคะ
ครับ ชอบครับ
ชอบครับ
ชอบทำงาน
คิวยังว่างอยู่ไหมคิวยังว่างอยู่ไหมในการที่แบบเผื่อใครจะแบบ
ค่ะ มีค่ะ เรามีให้ทุกคน
อืม
เรารักงาน I love my job เอางานมาอีกสาธุ
งานยาวถึงปีใหม่เลยไหมโบตอนนี้
ถึงปีหน้าเลยไหมอืม
ครับ
ครับนี่คือเต็มแล้ว
ยังไม่เต็มแต่ก็ ก็มีก็มีก็จ้างได้ แต่ก็ถึงปีหน้าอยู่เหมือนกันค่ะ รีบๆเช็คกันนะคะ
ปีนี้เป็นไงบ้างคะเราถือว่าแบบโอเคไหมกับงานที่มีเข้ามาเป็นปีทองของโบอีกอีกปีหนึ่งไหมคะ
โอ้สาธุค่ะ ก็รับโบไม่หรอกโบชอบทำงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพี่ๆเขาก็คือเขาเรียกว่าอยากจะมาสนุกกับเราเวลาเราไปทำงานกับใคร
อ่า
ทุกคนก็ได้สิ่งของเรากลับไปเขาก็ happy เราก็ happy
งานฉ่ำอย่างนี้หนักหน่วงไหมคะ
อืม
อะไรนะแม่
งานฉ่ำๆเนี่ยหนักหน่วงไหมเหนื่อยไหมปีเนี้ย
งานฉ่ำแบบเนี้ย หรือว่าเหนื่อยได้อีก
เหนื่อยเหนื่อยอยู่แต่ว่าตื่นเช้ามาก็หายเหนื่อยแหละ
อ่า
เพราะว่าลูกคนเดียวอะอยู่บ้านมันเหงา
อืม <laughs> ทำงานดีกว่า
ออกมาทำงานก็ happy ค่ะ
หรือเราทำงานหนักเราเก็บเงินไว้ทำอะไรหรือเปล่า
เก็บเงินไว้เอ่อใช้ในบั้นปลายชีวิต โอ้โห
มองถึงนู้นแล้ว
วางแผนเกษียณแล้วเหรอ
สาธุ
เรียบร้อย
วางแผนเกษียณแล้ว
วางแผนเกษียณเลยเพิ่งยี่แปด
หรือหรือหรือว่าเก็บเงินไว้เพื่อแบบสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ก็ด้วยแหละก็ควรจะเก็บหน่อย ถ้าเราอยากจะมีลูกมีครอบครัวใดๆเนาะเพราะว่าการกินกันอยู่ในปัจจุบันมันค่อนข้างแพง
อืม
อืม
ก็เลยต้องเก็บ
ออกจากบ้านก็ใช้เงินและ ทางด่วนก็ช่ำและเดี๋ยวนี้ อืม
เพราะว่าล่า <laughs> เพราะว่าล่าสุดเห็นโพสต์ story ไอจีว่า
ล่าสุดสตอรี่ไอจี
โอ้โห
แบบอยากแต่งงานแล้ว
เป้าหมายใหม่คืออะไร
อยากแบบว่ากล่าวแขกผู้มีเกียรติ
เป้าหมายใหม่ไม่มีอะไรเลย จริงๆก็พูดในอีเวนต์ก็ได้ สวัสดีท่านเขียดผู้มีแก่ทุกท่าน
เออ
วันนี้มาร่วมงาน
วันนี้เรามาร่วมงานโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์นะคะ ท่านเขียดผู้มีแก่
แต่ feel มันไม่ได้ไง
อันนี้คือซ้อม
feel มันไม่เหมือนไงงานแต่งแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้าสมมติว่ามีคนยืนอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันก็ตลกดี
พี่อเล็กยืนอยู่ข้างๆอย่างเงี้ย
อ๋อเราอยู่ข้างไหนมาอยู่ข้างๆกันนะอ่าสวัสดีค่ะท่านเขียดผู้มีแก่
อ่ะ อ่ะไอที่โพสต์นี่คือพูดจริงไหมว่าแบบอยากแต่งงานแล้วอยากแบบ
หรือบอกใครหรือเปล่า
มีเป้าหมายใหม่แล้วหรือว่าอยากบอกหรือว่าเป็นการบอกอะไร
เออ
ไม่บอกเพราะว่าตอนลงอ่ะก็อยู่ข้างๆกันบอกว่าอันนี้ตลกมาก
อ้าวเหรอ
มันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าตลกดีเวลาแชร์อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้แชร์เป็นแบบว่าในโพสต์เพื่อนสนิทเนาะ
อ่า
มันก็จะมีที่แบบว่าเอ่อสำหรับเพื่อนสนิทโดยเฉพาะเนี่ยแล้วก็แชร์ทุกคนดูเลยว่า มันมี moment นี้นะ
อ่
อืม
ถ้าได้แต่งจริงก็รอฟังนะ
า เออ
พี่อเล็กก็เข้าซ้อมหรือยังคะซ้อมเหมือนกับเราหรือยัง
คะ โอ๊ยเวลาเขาไปงานแต่งอ่ะเขาเป็นพิธีกร
เป้าหมาย
แล้วเขาก็จะพูดว่าสวัสดีครับท่านเขียดผู้มีแก่เอ้ย
อืม
อ่า
แขกผู้มีเกียรติอะไรเงี้ย
ก็ต่างคนต่างซ้อมไว้เผื่อวันจริงจะได้แบบไอ้นี่เลยใช่ไหม
จะเอาให้ได้นะ แม่ช่วยรวย
เออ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 
เออใช่ไหม
ใช่
มา
เออเออ
ใช่
เออไม่ก็แบบก่อนหน้านี้ออกงานคู่อเล็กก็เห็นบอกเบรกอเล็กไว้ว่าอย่าเพิ่งขอนะยังไม่พร้อมรอไปเลขสามก่อนแล้วเห็นโพสไอจี story ไงก็เลยนึกว่าเปลี่ยนใจ
ก็จริง
พร้อมแล้วอืม
ปุบปับ
ไอ้ถามว่าอยากแต่งไหมอ่ะ มันก็เป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนแหละที่อยากจะแต่งงานอะเนาะ แต่ก็ไอ้ที่โพสต์ลงไปมันก็เป็นอะไรที่ เอ่อสำหรับใครที่ชอบดราม่า
อ่า
ก็ไม่มีอะไร อันนี้มันแค่เป็นแบบขำๆกัน
อ่า
มันมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าอยากจะแชร์ให้ทุกคนดูว่าถ้างานแต่งแล้วมีคนพูดอะไรแบบนี้ก็น่าจะน่ารักดีอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อนึกว่าเปลี่ยนใจแล้วไงพี่ก็นึกว่าเปลี่ยนใจปุบปับ
แต่ ยังไม่รีบค่ะหนูเพิ่งยี่สิบแปดเองขอสักสามก่อนได้ไหม
ก็อีกสองปีเองนะ
สามปุ๊บ
สามปุ๊บอะเริ่มคุยเลย
อ่า
เออ
กับใคร
อ่ะ
คะอ๋อมีแผนจะเป็นนักร้องไหมอะคะนั่นเปลี่ยนประเด็นเลย เออมีค่ะ แต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ อาจจะ เป็นเรื่องของอนาคต ยิ่งกว่าการแต่งงานอีกค่ะ <laughs> หนูก็ไม่แน่ใจ
อ๋อแสดงว่าเราคิดจะแต่งงานใกล้กว่าแบบนี้
อุ้ย
เป็นไปได้มากกว่า
อุ๊ยคุณเต้าละ
หลุดโป๊ะปะเนี่ย
เออเลขสามปุ๊บ
เลขสามปุ๊บไปเลย
ถ้าเขาขอเซ
เลขสามปุ๊บค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
โบซึ่งมันอีกสองปีเองนะก็จะสามสิบแล้วนะ
ใช่
เออยิ่งสมัยนี้แบบการเวลามันเร็วมากด้วยอ่ะ
อุ๊ย
ลูกเขาพร้อมจะมาเป็นลูกเราแล้วเหรอ
เอ้ย
อุ้ย ถามแม่เขายัง
นี่เขาวางไปสอง step แล้วนะเขาวางแต่งงานแล้วเขาวางลูกเขาวางมีลูกแล้วนะเนี่ย
คุยกับใคร
มีแม่เมื่อพร้อมปะ
คุยกับดาวดวงไหน
ทุกวันนี้ยังเป็นตลกอยู่เลยเออแบบถ้ามีลูกจะเป็นยังไงอะแบบ
อ่า
เอ้ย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 
ลูกก็จะน่ารักเหมือนแม่
ลูกคงแบบ ไอ้น่ารักอะ
ตลกเหมือนแม่ไง
จริงเหรอ สงสารลูกเหมือนกัน
เราเราเราเคยมีแผนไหมแบบว่าเฮ้ยเราอยากแต่งงานในช่วงอายุเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ถ้าตอนเด็กๆอ่ะเคยบอกแม่คือแม่แต่งงานยี่สิบเจ็ดเนาะเราก็บอกว่าโอ้ยอยากแต่งงานยี่สิบเจ็ดเหมือนแม่เลยแต่พอด้วยยุคสมัยเปลี่ยนสังคมแวดล้อมมันเปลี่ยนสังคม หล่อหลอมอะเนาะ ก็จะแบบ <laughs> เริ่มโตมากขึ้นสามสิบมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันเพราะว่าตอนแรกวางยี่สิบเจ็ดตอนนี้ยี่สิบแปดแล้ว
สังคมมอมเมา
อ่า
อืม
อ่าค่อยว่ากัน ครับ
แต่จริงๆคิดว่าพอถ้าถึงเวลาเราก็น่าจะ โอเคใช่ไหม
ยังไง
อยากได้พาดหัวไง
สู้แล้วสู้เอา
ให้ให้พาดหัวหน่อยเร็ว
ให้แม่ผมว่าอะไรทำไมก็ถึงเวลาก็พร้อมเวลาที่เหมาะสมก็พร้อม
อ่ะบีบีให้พูดเลยบีให้พูด อ่า อ่า อ่ะ
ก็แสดงว่าสามสิบก็พร้อมเลย
ถ้าถ้า ถ้าเขาขอก่อนสามสิบอะ
ไม่แต่ง
<laughs> จะ say
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่แต่งไม่แต่ง
say no เลยเหรอคะ
say no พอนี้ยี่แปดปีหน้าขอไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
เขาขอพรุ่งนี้แล้วนะ
นุ่นหนู ฮะ
ถ้าเขาขอพรุ่งนี้
ไม่แต่ง
ไม่แต่ง
ฉันจะทำงาน I love my job เอางานมา
เน
เออ่
อีก
ก็ขอก่อนแล้วมีพิธีสามสิบไง
เออ
ไม่เอาต้องขอปั๊บแต่งปุ๊บเลย
อ่าเลิ
อ่า
ศวางแผน
อเล็กเห็นด้วยใช่ไหมที่จะรอถึง
พูดไปเรื่อยเกิดขึ้นจริงไหมก็ไม่รู้
อเล็กอเล็กเขาเห็นด้วยใช่ไหมคะว่ารอให้เราสามสิบก่อน
คือหนูอะนะ ก็บอกเขาแหละว่าถ้าถ้าสมมติจะเกิดขึ้นจริงๆอย่างเงี้ยในอนาคตยังมีกันและกันอยู่อะไรเงี้ยก็สามสิบค่อยว่ากันได้ไหมอะไรเงี้
อ่า
ย คำตอบมันก็เหมือนเดิมอ่ะแม่จะเอาอะไร
แต่หลายคู่เขาแต่งงานแล้วเขาก็ยังทำงานได้นะ
ใช
ใช่ก็ใช่แต่ด้วยความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้หญิงด้วยค่ะผู้หญิงก็จะแบบว่าเสียของนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
่
ก็จะอืมน่าจะเห็นกันเยอะแยะเนาะก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แม่ช่วยด้วย
อ่าก็เป็นว่าลุ้นต่อไปคู่เราเออใครเอาใจช่วยก็ลุ้นต่อไป
ไม่ไม่ต้องลุ้นก็ได้ค่ะแบบมันเป็นความสัมพันธ์แบบ
เรื่อย
ค่อยๆว่ากันเนาะแบบ
อ่า
เริ่มกดดันแล้วอย่าอย่าบีบคอหนูเลยชุดก็รัดคอแล้วน้ำลายกระเด็น
ไม่แต่ล่าสุดก็เห็นทำคอนเทนต์กับคุณวี
ๆ
ท้องชน
เอาท้องชน
เออมันชน
ท้องแต่ทั้ง
กันไง
ท้องไงที่
คู่ไม่ได้ท้อง
เนี่ยเราก็แบบเออเนี่ยเราก็แบบนี่ไง
ที่ถามเนี่ยมันเป็นมันมันมันเรื่องนี้
ไม่ด้วยชุดมันเป็นทรงอะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็แบบแซวกันว่าชุดใหญ่ทั้งคู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบเอ๊ะ
อ่
เอ
อย่างงี้ให้กันแล้วก็แบบ
า
อ
เอาไม่มีใครท้องนี่อะไรเงี้ย
อ่า
หรือจะมีข่าวดีใครจะต้องแต่งก่อนกัน ยังไง
หนูขออนุญาตโยนให้พี่วีเลยค่ะไป พี่วีเอาไปก่อนเลย
ก็ทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักใช่ไหมคะไม่ได้จะสื่ออะไรเพราะคนเห็นเราทำอะไรแบบเอ้ยสื่ออะไรหรือเปล่า
น่ารักน่ารัก ไม่น่าเล่นเลยกู
เออ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ มันมันเป็นแบบคนรู้จักกันมาเล่นกัน
อืม
เนี่ยชอบดราม่ากันนะ
เออ
สำหรับใครที่ชอบดราม่า อ่ะแม่ไม่เคยดู เลยไม่เล่นกลับ โถเอ้ย
โบถามนิดนึงแต่ว่าอเล็กเขาไม่ได้แบบว่าวอนอยากจะแบบคุยกับเราเรื่องนี้ใช่ไหมแบบ
คือ
หมายความว่าเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยอเล็กเขาแบบ
ยังไงแม่
ไม่ได้เร่งรัด
เขาอยากจะแต่งไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่ถ้าที่พี่เล็กเคยตอบก็คือเขาว่าถึงวัยแล้วแหละ
ในเร็วๆนี้
แต่เราก็ ขอทำงานก่อนละกันด้วยแบบอะไรหลายๆอย่างมัน เขาเรียกว่าเหมือนมันมีภาระหน้าที่ที่ยังไม่สามารถจะไป
แต่งงาน
เอาตัวเองไปแบบไปแต่งงานหรือว่าหนีอะไรไปขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายถ้าแต่งงานก็ก็ชอบทำงานอยู่ดีอ่ะอืมเป็นเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่มองว่าโลกสมัยนี้มันค่อนข้างเปิดกว้างมากๆแล้วสำหรับผู้หญิงที่แบบว่าต่อให้แต่งงานแล้วอะถ้าการแสดงคุณถึงหรือว่าเอ่อด้วยการทำงานอะคนมันเข้าใจมากขึ้นด้วยแบบ อืมแต่งงานไปการเพราะสุดท้ายแล้วนักแสดงมันคืออาชีพเนาะมันไม่ใช่แบบ อะไรเลยอะเขาเป็นเขาแค่แต่งงานแล้วเขาก็ทำงานต่อได้ไม่เห็นเป็นไร
อืมก็คือไม่ได้ทำให้แต่งงานปุ๊บแล้วงานหายงานหดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม อันนั้นหนูก็ไม่รู้ค่ะว่าจะจะเป็นยังไงเพราะมันยังไม่เกิดขึ้นกับหนูก็เลย อย่าเพิ่งรีบกันนะคะอย่ากดดันหนูเลยขอโทษค่ะ
อืม ปีหน้าปีหน้าอัปเดตหน่อยปีหน้ามีโปรเจกต์อะไรให้เราแบบ
ติดตาม
ติดตามบ้างไหมคะโบอ่ะ
มีค่ะ มีละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่าน
อืม
ไม่ใช่หงส์นะคะเรื่องนี้ก็ชื่อยาวนิดนึงแต่ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ ชื่นใจใครหลายๆคนเนาะในช่วงปีใหม่ก็จะได้รับชมกันนะคะเล่นกับคุณพลนวัตค่ะก็ น่ารัก
อืม
อืมอะไรแม่
รอดู
ใช่เดี๋ยวเปิดละ
อืม แล้วแล้ว แล้วแผนเรื่องอื่นล่ะละครละคร
อ๋อละครมีตอนนี้มีเรื่องนี้เรื่องเดียวค่ะแล้วก็ อาจจะมีเออเขาเรียกว่าจอหนังจอจอผ้าใบ
ฮะ
มีภาพยนตร์อาจจะมีเรื่อง
อ๋อ
โอ้โหต้องใช้จอ
หนึ่ง จอแก้วกับจออะไรนะ
จองเงิน
จอ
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 จอง
เงิน
เงินเออ
เงิน
จอผ้าใบมา
เป็นงานจอผ้าใบ
เออจอผ้าใบโปรเจคเตอร์
จากไหน
น่าจะเป็นงานวัด เดี๋ยวจะได้รับชมกันค่ะ
อ๋อจะมีหนังด้วย
เปลี่ยนบทบาทใหม่
ใช่เดี๋ยวจะมีหนังครับ
spoil ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
มองหน้าผู้จัดการด้วยเขาจะพูดอะไรหรือเปล่า
เราติดตามนะคะว่าเป็นเรื่องอนาคต
โบโบ
<laughs>
อย่างละคร ละครนะคะเรื่องของของป้าแจ๋วใช่ไหม
ใช่ค่ะของป้าแจ๋วค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีเกี่ยวกับสัตว์เข้ามาเข้าฉากด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สัตว์เหรอคะ
คือมันเพิ่งมีดราม่าเรื่องนี้เรื่องการเอาสัตว์เข้าฉากเรื่องอะไรแบบเนี้ย
มันเพิ่งมีดราม่าเรื่องแบบเอาแมวเข้ากองอะไรประมาณนี้
ข่าวคราวการ
เอาห่านเอาหงส์อะไรของเรามีไหมเราแบบ
เออของเราแบบ
อ๋อมีมี
กลัวกลัวเจอดราม่าอะไรแบบ
มีน้องมีน้องมาว่ายน้ำน้องว่ายน้ำ
ก็แสดงว่าก็คือไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรนะเป็นห่วงไม่ต้องวางยาสลบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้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 ไม่มีไม่รู้
จริงๆเราเราได้ติดตามข่าวนี้ไหมว่ามันก็เป็นประเด็นที่แบบถูกพูดถึงเยอะเหมือนกัน
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ รู้รู้รู้ หนีไป พึ่งหนีไป
ก็เอาเป็นว่าเรื่องเราแบบ
แบ
พูดถึงมุมน่ารักน่ารักอย่างนี้ใช่ไหมคะ
วๆไม่ได้มีแบบอืม
ค่ะเรื่องเราค่อนข้างน่ารักครับ
อืมไม่มีอะไรให้น่ากังวลเนาะ
ไม่มีดราม่าเนาะ
อ๋อเรื่องเป็น comedy romantic comedy drama ค่ะ มีนิดนึง โอ๊ย ไม่พักผ่อนกันเหรอ ฮะ
โอเค
ไม่ก็แบบต้องถามไงถามความคิดเห็นถามความคิดเห็นเออถามความคิดเห็น
ก็ก็นั่นแหละมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้ใครเกิดขึ้นหรอก
อืม
เออ
อืม
ก็เรื่องของเขาว่ามันไม่เกี่ยวกับหนูอะ
อ่ะ อ่า
ก็ไม่มีใช่ไหมแบบในละครเรื่องต่อไปของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใน
อืมไอ้ตอบยังไงดีล่ะอันเนี้ยยากนะเนี่ย
อะไรนะถามว่าอะไรนะ
มันค่อนข้างกระทบจิตใจนะ
ไม่ถึง
ถามว่าอะไรนะ
มันยากนะ อืม เรื่องเราอ่ะมีอะค่ะ มีมีน้องห่าน แต่น้องห่านว่ายน้ำน่ารักมากครับ
อ๋
เนื้อก็
อืม
อ
เป็นฉากว่ายน้ำน่ารักน่า
ใช
จุ๊บจิ๊บจุ๊บ่จิ๊บ
รักเออ
แบบเขามาจุบกัน
เฉยๆ อืมแค่นั้น
เออ
มีสัตว์กัน
กา
จบ
จุบกันแค่นั้นเป็นอันจบ
เออ เออว่าน่ารักเหมือนคนตอบ
เออ
เห็นไหมล่ะ จบให้แล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะ
จบ จบให้แล้ว
ไปจบเลย
ช่วยด้วย
เออจบเลย
ผู้บริหารช่วยด้วย
อ่าโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ